ต้องเลือกเมนูอาหารที่เราอยากทานนะคะเราจะต้องกำหนดชนิดของโปรตีนค่ะเราก็จะต้องกำหนดปริมาณโปรตีนที่เราทานได้ต่อมื้อออกมาด้วยนะคะเราจะต้องไปเลือกชนิดของผักที่เราทานได้ถ้าเราไปทานอาหารตามสั่งนะคะเราก็บอกเลยค่ะว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ปรุงรสนะคะและนี่ก็คือ5เทคนิคนะคะในการสั่งอาหารนอกบ้านทานนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ5เคล็ดลับสั่งอาหารนอกบ้านทานสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะที่ค่า GFR ของเรานั้นต่ำกว่า 45% นะคะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับข้อแรกนะคะนั่นก็คือเราจะต้องเลือกเมนูอาหารที่เราอยากทานนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราถูกจำกัดทางในเรื่องของปริมาณโปรตีนแล้วก็พวกข้าวแป้งทั้งหลายนะคะเราก็จะต้องเลือกทานเมนูอาหารที่เราอยากทานเป็นอันดับ1ก่อนนะคะและเราจะไปดูข้อที่2กันค่ะนั่นก็คือเราจะต้องกำหนดชนิดของโปรตีนค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูนั้นนะคะซึ่งโปรตีนที่เราสามารถที่จะทานได้นั่นก็คือจากพวกเนื้อไก่หรือว่าเนื้อปลาหรือว่าไข่ขาวนะคะเมื่อเราเลือกเมนูที่เราอยากทานแล้วเราก็เลือกตัวโปรตีนนะคะว่าเราอยากจะทานเป็นเนื้อสัตว์ส่วนไหนนะคะเราก็จัดไปเลยนะคะและข้อที่3ค่ะเราก็จะต้องกำหนดปริมาณโปรตีนที่เราทานได้ต่อมื้อออกมาด้วยนะคะเมื่อเราทราบนะคะจากตารางตรงนี้นะคะที่บอกไว้ว่าปริมาณโปรตีนที่เราจะทานได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่และทานในหมวดของเนื้อสัตว์หรือว่าข้าวแป้งเนี่ยเท่าไหร่นะคะเมื่อเราทราบตรงนี้แล้วค่ะเราก็ต้องไปจำกัดปริมาณโปรตีนค่ะนั่นก็คือพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ที่เราเลือกมาจากข้อ2นะคะว่าเราทานได้เท่าไหร่ต่อมื้อนะคะยกตัวอย่างเช่นทานได้2ช้อนต่อมื้อเราก็ตักมาเลยนะคะว่า2ช้อนต่อมื้อสำหรับเนื้อไก่แบบนี้นะคะและเราก็ไปแบ่งสัดส่วนว่าข้าวแป้งเราทานได้กี่ทัพพีต่อมื้อนะคะหรือว่าผักผลไม้ทานได้สัดส่วนเท่าไหร่เราก็จัดให้ balance ตามตารางที่เราคำนวณได้เลยนะคะและข้อที่4ค่ะนั่นก็คือเราจะต้องไปเลือกชนิดของผักที่เราทานได้ให้เหมาะสมกับค่าเลือดหรือว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราค่ะเพราะถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราสูงนะคะเราก็จะต้องเลือกทานผักกลุ่มที่มีโพแทสเซียมต่ำค่ะไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวนะคะหรือว่ากะหล่ำปีถั่วงอกนะคะหรือว่าถั่วฝักยาวนะคะหรือว่าแตงกวาแบบนี้นะคะฟักเขียวแบบนี้นั่นก็คือผักที่เราสามารถทานได้เราก็เลือกทานผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำนะคะเพื่อที่จะทำให้ค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยไม่สูงเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยต่ำมากนะคะเราก็สามารถทานผักได้หลากหลายเลยนะคะแต่ก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเราทานเยอะเกินไปค่าโพแทสเซียมจากที่ต่ำนะคะก็จะสูงเกินได้เช่นกันนะคะเพราะถ้าเกิดค่าโพแทสเซียมสูงนะคะก็จะมีผลต่อระบบหัวใจนะคะจะทำให้คนไข้มีอาการเหนื่อยเพลียชีพจรเต้นผิดจังหวะหรือว่าบางทีสูงมากๆเอาไม่ลงนะคะอาจจะได้ฟอกฉุกเฉินก็เป็นได้นะคะและนี่ก็คือข้อ4ค่ะนั่นก็คือเลือกชนิดของผักที่เราทานได้นะคะตามค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราเลยนะคะและข้อที่5ค่ะข้อที่5นะคะนั่นก็คือ ถ้าเราไปทานอาหารตามสั่งนะคะ เราก็บอกเลยค่ะว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาปรุงมาให้เราเนี่ยเราจะควบคุมในเรื่องของโซเดียมได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่งนะคะ ก็บอกเขาเลยว่าไม่ต้องปรุงรสไม่ใส่ชูรสนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเองนะคะ เราก็ตักสัดส่วนในปริมาณที่เราทานได้ต่อมื้อนะคะสำหรับเครื่องปรุงก็จัดสรรไปได้เลยนะคะ และนี่ก็คือ 5 เทคนิคนะคะในการสั่งอาหารนอกบ้านทานนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะ เมื่อเรารู้เคล็ดลับตรงนี้นะคะ เราก็สามารถทานอาหารนอกบ้านได้อย่างเหมาะสมแล้วนะคะ เพื่อที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตเราจะได้ไม่ต้องไปฟอกไตล้างไตกันนะคะ อาหารสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ